ได้ยินเสียงเหมือนแบบผู้ชายคุยกันนะคะแล้วก็มาพูดข้างหูเราเป็นเสียงผู้ชายแล้วก็พูดว่านี่เนี่ยมันฟังอยู่มันได้ยินมันทำเป็นไม่ได้ยินนะคือรู้แล้วอะค่ะว่าโดนผีอำเป็นผู้ชาย หัวเกรียน ผิวคล้ำทำเงี้ย เหมือนผีหลอกเหมือนในหนังเลยค่ะ คือไม่แน่ใจว่าตามมาจากที่ไหนแล้วก็ แต่ว่าวันอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พอเป็นวันพุธวันที่ไปเที่ยววันสุดท้ายเนี่ยก็คือ นั่งรถจากห้องเพื่อนอีกที่หนึ่งมาที่ห้องเพื่อนอีกที่หนึ่งที่ รู้สึกว่าอาจจะเป็นต้นเหตุเนี่ย ก็คือ เข้าห้องเพื่อนไปก็คือน้องหมาเห่าแต่ว่าทุกบ้านทุกหลังเนี่ยที่ไปมาเนี่ยก็คือเลี้ยงหมาหมดเลยนะแล้วก็ไม่เห่าเลย แต่ว่ามาที่เนี่ยที่สุดท้ายเนี่ยก็คือหมาเห่าแล้วเพื่อนก็ทักว่า ปกติหมาไม่เห่าเลยแปลกมากก็พอกลับบ้านมาปุ๊บ นอนไปคืนนึง ตื่นมาตอนประมาณเวลาประมาณเที่ยงอะค่ะก็คือที่ห้องจะมืดสนิทเลยแล้วก็จะมีแสงม่านเข้ามาแค่นิดเดียว แล้วก็ หลับอยู่แล้วก็รู้สึกว่าคือจะใส่ผ้าปิดตาใส่เอียร์ปลั๊กด้วยค่ะแล้วก็จะ ได้ยินเสียงเหมือนแบบผู้ชายคุยกันนะคะเหมือนคุยกันรอบตัวเรารู้สึกตัวจริงๆก็คือรู้สึกเหมือนโดนถอดเอียร์ปลั๊กข้างซ้ายแล้วก็มาพูดข้างหูเราเป็นเสียงผู้ชายแล้วก็พูดว่านี่เนี่ยมันฟังอยู่มันได้ยิน มันทำเป็นไม่ได้ยินนะมันตื่นแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือรู้แล้วอะค่ะว่าโดนผีอำเพราะว่าปกติก็คือจะโดนอำบ่อย แต่ไม่เคยเห็นขนาดนี้แล้วก็เราจะแยกออกว่าอันไหนคือโดนผีอำอันไหนคือแบบร่างกายอ่อนเพลียจนขยับตัวไม่ได้อะค่ะทีนี้เราก็ใช้แรงฮึดทั้งหมดที่เรามีแล้วก็หันไปทางขวาแล้วก็คือ ในระยะระดับสายตาของเตียงอะค่ะก็คือหันไปแล้วก็เห็นแบบเป็นแบบร่างกายเหมือนคนแล้วก็เป็นแสงเป็นสีฟ้าๆทั้งที่ห้องมืดอะค่ะแล้วก็เป็นผู้ชาย หัวเกรียน ผิวคล้ำอายุประมาณ 35-40 ก็คือ ไม่รู้ว่าเขานั่งท่าไหนแต่ว่าก็คือหน้าอยู่ติดใกล้ๆกับหน้าเราที่นอนอยู่เลย ก็คือ ทำเงี้ย เหมือนผีหลอกเหมือนในหนังเลยค่ะ แล้วก็ มันเหตุการณ์มันเร็วมากเพราะว่า ตอนนั้นคือไม่ทันได้คิดบทสวดหรืออะไรเลยแล้วก็ คือจะแช่งอย่างเดียวแช่งไปเลยว่าถ้ามาทำแบบนี้อย่าคิดว่าจะได้บุญไม่ไปทำบุญให้หรอกขอแบบจะแช่งไม่ให้ผุดได้เกิดเลย ก็คือหลุดแล้วก็ แบบสะดุ้งลืมตาขึ้นมาอีกทีนึงแล้วก็แบบตกใจมากแล้วก็กรี๊ดอันนี้คือการสันนิษฐานว่าอาจจะตามมาจากที่เที่ยววันสุดท้ายหรือว่าที่พักที่ไปนอนที่ห้องเพื่อนวันสุดท้ายก่อนที่จะกลับบ้านค่ะเพราะว่า มันเป็นสถานที่ที่ยอดฮิต <laughs> สถานที่เที่ยวยอดฮิตของ ผู้ชายหัวเกรียนค่ะแล้วก็ที่พักก็คือเป็นแฟลตตำรวจค่ะ ไม่เจอเลยตั้งแต่ที่ตอนที่แช่งตอนนั้นแล้วก็ แต่ว่ายังไงเราก็ยังกลัวอยู่ดีเราก็พกท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ไปทำบุญที่วัดไร่ขิงอะค่ะ แต่ก็ยังนอนไม่หลับด้วยค่ะ ก็เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมาจากปัจจัยนี้หรือเปล่าเนาะแต่ว่าที่ ถ้าจะกันไว้ก่อนเนี่ยเราก็ไม่ควรพูดดีกว่า ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ นั่นแหละทำบุญแล้วก็ทำใจค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ